สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามารีวิวลูกต่อไปกันเลยนะคะพี่จ๋า เรามารีวิวลูกต่อไปกันเลยนะคะ น่ะ เรามาเปิดกันเลยนะคะ Original Short นะคะ ลูกที่สองนะคะ เรามาเปิดต่อกันเลยนะจ๊ะพี่ จ๋าเรามาดูนะคะว่างานเป็นยังไงบ้างนะคะ
There is.
เป็นงานป้ายลูกโลกนะคะ เป็นงานป้ายลูกโลกนะคะ ป้ายลูกโลก Original Short นะคะ เป็นงานกางเกงขาสั้นนะคะ ขาสั้นชายปนหญิงนะคะ เป็นงานกระสอบขาสั้นชายปนหญิงนะจ๊ะพี่จ๋า ดูรอบๆสวยมากนะคะ เป็นงานรวมเนื้อผ้านะคะ เป็นงานรวมเนื้อผ้า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะพี่ พี่เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้คือทอมมี่นะคะ แบรนด์เยอะมากค่ะพี่ แบรนด์เยอะมากเลยค่ะ
Oh,
โอ้โห ปังเลย เปิดปุ๊บปังปั๊บนะคะ เปิดปุ๊บปังปั๊บนะคะ เปิดที่ทอมมี่เลยค่ะ ตัวแรกนะคะ เปิดที่ทอมมี่เลยนะคะ ตัวแรกนะคะ
boyfriend short.
นี่ นี่อันนี้ก็แบรนด์เหมือนกันนะคะพี่จ๋า
We opening two for the customers, huh?
ใช่ นี่อันนี้ก็แบรนด์เหมือนกันนะคะ เราเปิดนะคะพี่นะ เป็นงานกระสอบกางเกงขา สั้นนะ คะ
No one is bad, huh?
ไม่มีตัวไหน ที่เสียเลยค่ะ
Come here, come here.
พี่ดู พี่ดู พี่ดูความสะอาดนะคะ
You see, Ani corduroy,
ความสะอาดนะคะ อันนี้ลูกฟูกนะคะ
corduroy, Ani jean, huh?
อันนี้ยีนนะคะ อันนี้ผ้ายีนนะพี่นะ
Ani cotton.
อันนี้ cotton นะคะ
Okay, Ani corduroy.
อันนี้ก็เป็น corduroy นะคะ เป็นงานลูกฟูกนะ คะ
All mix, huh?
เป็นงาน mix นะคะ mix size แล้วก็ mix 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 ผ้านะคะ
Mix size, mix brand.
mix แบรนด์ด้วยนะคะ
Docker.
เปิดตัวที่สองที่ Dockers นะคะ แบรนด์แบรนด์ทั้งลูกนะคะ พี่เป็น งาน mix แบรนด์นะคะ
Ani Docker, huh?
Dockers ค่ะ Dockers นะคะ กระสอบนี้ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะพี่นะ กางเกงขาสั้นนะคะ ช่วงนี้กำลังร้อนนะคะ เป็นงานกำลังขายนะคะ ช่วงนี้ร้อนมากนะนะคะ ต้องใส่ขาสั้นนะคะ <laughs> เสียงดังไปหน่อยนะคะ ช่วงนี้ร้อนมากนะคะ ต้องเป็นขาสั้นนะคะ ตัวนี้เป็นยีนนะคะ เดี๋ยวเราดูตัวต่อไปนะคะ เป็น งานรวมแบรนด์นะคะ
Old Navy.
นี่ Old Navy นะคะ นี่เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ พี่จ๋า
Heritage.
นี่อันนี้ก็เป็นแบรนด์เหมือนกันนะคะ งานค่อนข้างเยอะนะคะ
And all are good quality, no bad.
ทุกตัว นะ
Even one piece is not bad.
ยังยังไม่เจอตัวขาดเลยนะคะ
All are good quality.
พี่ตั้งแต่ เปิด มา
Any H M, huh?
อันนี้ เอช เอ็ม นะคะพี่ จ๋า
H M.
เอช เอ็ม นะคะ
Nine West.
นี่นายเวสนะคะ เป็นงานแบรนด์นะคะ เราดูไปเรื่อยๆนะพี่นะ เรา ดูไปเรื่อยๆนะคะ
And American.
เป็นงานกระสอบกางเกงขาสั้นนะคะ พี่จ๋า
Checks.
อ่า ยังไม่เจอตัวขาดนะคะ
You see Tommy, H M,
Yeah.
Dockers, Levi's,
Yes.
Lee,
Yeah.
Ralph Lauren.
Yeah. เป็นงานรวมแบรนด์นะพี่นะ งานแบรนด์เยอะมากเห็นไหมตัวนี้ลีอีกแล้วนะคะ
You see Lee.
พี่เปิดมาเจอแต่หัวงานสะอาดแบรนด์เยอะนะคะ พี่ จ๋า
And good, huh? Not bad, huh?
แล้วคุณภาพ ดีมากนะคะ
Anywhere, no problem.
ไม่ไม่เจอแบบขาดเลยนะพี่นะ งานสะอาดนะพี่นะ งานสะอาด ไม่ขาดเลยค่ะพี่งานสะอาด
Oh, Lee again.
อันนี้ลีอีกแล้วนะเปิดมาโหลีเยอะเลยอะลีอีกแล้วนะพี่นะลีอีกแล้วนะคะ
<laughs>
เจอแต่หัวนะพี่นะ หัวเยอะหัวล้นล้น
You see,
นี่
no problem, huh?
เห็นไหมกระดุมก็ยังใช้ได้นะพี่ กระดุมก็ยังใช้ได้นะคะ กระดุมก็ยังใช้ได้นะคะ นี่ อันนี้อ่า
Lee.
อันนี้เป็นลีนะคะอ๋อเป็น man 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 mix with woman have
Some some piece mix movement, huh? Yeah.
yes this this customer the English yeah
Yeah, you can tell her. These are mixed with the women's, huh? But the mostly are the men, huh?
yes
And we have the mixed brands, huh?
ใช่ค่ะ พี่
Like we have found a Tommy as well. We have found uh, Docker as well. We have found the uh, Tommy, Docker and Lee. Two pieces of Lee already, huh? We just opened the second bundle.
yes
One bundle we open already, huh? And you can see in the link, huh? Which we have shared in our page. This is the second bundle for the beloved customers, so they can check and they can see what is inside for your review.
ใช่ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นงานรีวิวนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้นะคะ ลูกค้าให้ส่งรีดนะคะ สองลูกนี้ขายเรียบร้อยแล้วนะพี่จ๋าสองลูกนี้ขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสั่งสั่งรีดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งรีดนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจกระสอบกางเกงขาสั้นสามารถทักมาได้เลยนะคะ
Your tribal.
พี่ แล้วงานแบรนด์เยอะมากนะคะ เปิดมายังไม่เจอตัวเสียงานสะอาดมากนะคะ พี่จ๋างานสะอาดมากนะคะ งานค่อนข้างสะอาดนะคะ ถ้าพี่สนใจสามารถทักเข้ามาในแชทได้เลยนะคะ สนใจทักเข้ามาในแชทได้เลยนะคะอันนี้เป็นงานกระสอบกางเกงขาสั้นนะคะ อันนี้งานลูกฟูกนะคะ เป็นงานกระสอบ เป็นงานกางเกงลูกฟูกนะตัวนี้ มันเป็นงานรวมผ้านะคะ พี่จ๋า เป็นงานรวมผ้า
Levi's.
อันนี้รีวายอีกแล้วนะคะ
Come, come, come closer.
นี่ดูค่ะ อันนี้รีวายนะคะ พี่จ๋า งานหัวเยอะมากนะคะ
Made in Cambodia.
นี่เท่ๆนะคะรีวายนะคะ
<laughs> Levi's, Levi's. No problem. All okay, huh?
นี่งานเท่ๆนะพี่จ๋า ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะพี่จ๋า เป็นงานกระสอบกางเกงขาสั้นนะคะ
You see,
น
mixed brands.
ี่
Huh?
mix brand นะคะ mix brand แบรนด์เยอะมากค่ะ
No problem, all are okay.
ทุกตัวดีมากนะคะ ทุกตัวดีมากนะคะ
Philosophy.
นี่ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เหมือนกันนะคะ ทุกตัวดีมากยังไม่เจอตัวขาดเลยค่ะพี่จ๋าตัวนี้มีงานปักด้วยตัวนี้น่ารัก มาก
Lee, huh? Check Lee.
อันนี้ลีนะคะ นี่พี่ลีแล้วพี่ดูนี่ อันนี้สวยมากนะพี่นะ สวยมากนะคะ ลีนะคะสองพันสองลีเยอะมากอะ่ะสองพันสองลีเยอะมากนะคะ
Only two two.
Thank you so much. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว will buy.
Okay. Central.
นี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ แป๊บหนึ่งพี่แป๊บเดียวสองสามนาทีนะ
Okay, and now
โอโอเคพี่ เดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วนะพี่นะ
because we need to delivery.
เพราะว่าตอนนี้เราลูกค้ามาแล้วเราต้องส่งของแล้วนะคะ พี่จ๋ารถรถมารับของแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปิดไลฟ์แล้วนะคะ งานแบรนด์เยอะมากใครสนใจกระสอบนี้ทักมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ